สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราสองคนจะมาแนะนำกรอบแว่นตาสายสปอร์ตที่มาพร้อมกับ functional ใครที่เป็นสาย active ตัวจริง ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน
ใช่แล้วนะครับผมอย่างวันนี้บอมกับมิมนะฮะพาเพื่อนๆทุกคนครับผมไป move กันอย่างอิสระกับกรอบแว่นคอลเลกชัน OWNDAYS Move นั่นเอ
OWNDAYS ใช
ง อย่างกร่ อบแว่นรุ่นนี้นะครับผมได้ออกแบบมาสุดพิเศษเลยสำหรับสาย active ตัวจริงนะฮะกรอบแว่นจะให้ความกระชับไม่เลื่อนไม่หลุดนะครับผมเหมาะกับทุกสถานการณ์เลยอย่างกรอบแว่นรุ่นนี้มีมาด้วยกันถึง
ใช่
6 รุ่น รุ่นละ 4 สีเลยใช่ไหมมิม
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วนะจ๊ะ ตัวปลายขาแว่นสามารถปรับได้ 2 จุด จุดละ 4 ระดับเลย
ใช่แล้วนะครับผมสำหรับสายออกกำลังกายนะครับผมเหมาะมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะไปวิ่งไปปั่นจักรยานบอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆนะครับผมเพราะกรอบแว่นรุ่นนี้นอกจากจะให้ความกระชับแล้วเขายังให้ลุคที่มีความเท่และ smart อีกด้วย
ถูกต้อง มาดูที่กรอบแว่นรุ่นแรกกันเลยดีกว่า กับกรอบแว่นรุ่น MV 2001 ตัวกรอบแว่นตัวนี้จะเป็นทรงเวลลิงตันขนาด oversize
ใช่
เนื้อวัสดุของเขาจะเป็นเรซินน้ำหนักเบาแล้วก็ยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะสูงมาก
ถูกต้อง
ตัวกรอบแว่นตัวนี้จะเพิ่มเสน่ห์และก็ความน่ารักให้กับผู้สวมใส่ค่ะ
มากันที่แว่นตัวต่อไปเลยครับผมกับกรอบแว่นรุ่น MV 2002 ตัวนี้จะเป็นกรอบแว่นทรงบอสตันนะครับผมมาพร้อมกับสีเขียวนะฮะสุดน่ารักตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นกรอบแว่นที่นอกจากจะให้ลุคที่เป็นสปอร์ตแล้วนะครับผมก็จะให้ลุคที่มีความเป็น trendy ด้วยนะครับผมนอกจากจะใส่ไปออกกำลังกายแล้วนะครับผมก็สามารถใส่ไปเที่ยวใส่ไปทำงานได้นะครับเพราะว่ากรอบแว่นเขาจะทำมาแบบทันสมัยหน่อยเนาะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้น้ำหนักเบาด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวแป้นจมูกแล้วก็ตัวปลายขาแว่นของเขาอ่ะจะเป็นแบบซิลิโคนด้วยจะค่อนข้างยึดเกาะได้ดีเลยนะครับผมใครที่กำลังมองหากรอบแว่นดีๆไปใส่ออกกำลังกายแนะนำกรอบแว่นรุ่นนี้เลย
ถูกต้อง ไปต่อกันเลยกับกรอบแว่นรุ่น MV 2003 ตัวกรอบแว่นตัวนี้นอกจากจะได้เรื่องความแข็งแรงแล้ว เขายังมีฟังก์ชันอีก เพราะว่าขาแว่นสามารถปรับได้ถึง 2 จุด จุดละ 4 ระดับแบบนี้เลยเดี๋ยวยิมลองปรับให้ดู
ใช่แล้ว
อันนี้คือ
ระดับแรก
ระดับที่ 1 2 3 แล้วก็ 4 แบบนี้เลย ยังไม่หมดเพราะว่าปลายขาแว่นก็มี
อีกจุดหนึ่ง
อันนี้ 1 2 3 4 อันนี้ก็จะเพิ่มความกระชับแก่ผู้สวมใส่ ไม่ว่าจะ
ใช่
active แค่ไหน ตัวกรอบแว่นก็ไม่หลุดไม่ไหลอย่างแน่นอน
มากันที่แว่นตัวต่อไปเลยครับผมกับกรอบแว่นรุ่น MV 2004 ตัวนี้นะครับผมจะเป็นกรอบแว่นทรง Boston Polygon นะฮะมาพร้อมกับกรอบสีเทาแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้ก็จะให้ลุคที่มีความน่ารักนะครับผมมีความ trendy เหมือนเดิมเลยนะฮะตัวนี้นะครับฟังก์ชันการใช้งานเหมือนมิมเลยนะครับผมก็จะสามารถปรับขาแว่นได้ถึง4ระดับนะครับผมพอใส่แล้วอยากล็อกให้มันแน่นขึ้นก็แค่ปรับตรงจุดเกี่ยวหูตรงนี้นี่เลยนะครับผมก็จะล็อกนะครับผมไม่ให้หลุดไม่ให้ไหลแล้ว
ถูกต้อง มาดูที่กรอบแว่นตัวต่อไปกันบ้างกับกรอบแว่นรุ่น MV 2005 ตัวกรอบแว่นตัวนี้เป็นกรอบแว่นทรงเหลี่ยมดีไซน์เรียบง่ายสามารถสวมใส่ได้ทุกวันเลย แต่ว่าเขามาพร้อมกับฟังก์ชัน เพราะว่าขาแว่นของเขาสามารถปรับความกระชับได้นั่นเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยากได้ความกระชับสามารถดึงขาแว่นออกแบบนี้ได้เลย
อา อ๋อ
ตัวกรอบแว่นก็จะมีความกระชับมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดเราอยากสวมใส่ในวันที่มันสบายๆ ก็สามารถดันขาแว่นกลับเข้าไปแบบนี้ได้เลย ตัวกรอบแว่นตัวนี้ถูกดีไซน์มาให้มีความเรียบง่าย แต่มาพร้อมกับฟังก์ชันนั่นเอง
มากันที่แว่นตัวสุดท้ายกันเลยครับผมกับกรอบแว่นรุ่น MV 2006 นะครับ ตัวนี้จะเป็นกรอบแว่นทรงเหลี่ยมแบบ half rim นะฮะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้ฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนของมิมเลยนะครับผมสามารถปรับความกระชับที่ขาแว่นได้
ต้อง
โดยการดันขาออกแบบนี้
ใช
นะครับผมส่วนตัวแว่นรุ่นนี้ครับผมก็จะให้ลุคที่มีความเท่นะครับแล้วก็โดดเด่นไม่ซ้ำใครนะครับใครที่อยากมองหาแว่นที่มีความ
่
unique แนะนำแว่นรุ่นนี้เลย
และนี่ก็คือ OWNDAYS Move แว่นสำหรับสายสปอร์ตที่ได้ทั้งความแฟชั่นและ functional ใครที่เป็นสาย active ตัวจริง ต้องห้ามพลาดแว่นรุ่นนี้เด็ดขาด
ใช่แล้วนะครับผมใครอยากลองแว่นรุ่นนี้นะครับผมก็สามารถไปลองได้เลยที่ร้านแว่นตา OWNDAYS ทุกสาขานะครับผม
ใช่แล้ว
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเราจะมาแนะนำกรอบแว่นรุ่นไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะวันนี้เราสองคนขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบา
ถูกต้อง บ๊ายบาย
ย